สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงชะตาในช่วงปี 2565 ของชาวราศีกุม หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 12 มีนาคมนะคะ อาจารย์แจ้งไว้ก่อนนะว่าการทำนายดวงแบบนี้จะเป็นการทำนายแบบกว้างๆนะ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงดวงใครพิเศษ ดังนั้นจะให้ตรงกับทุกท่านเลยก็คงเป็นไปได้ยากนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปอาจารย์ก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช anel อาจารย์หุยด้วยนะ ใครที่ชอบอ่านดวงรายวันไปติดตามจากแฟนเพจของอาจารย์กันได้เลย ใครสนใจดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทาง LINE ID ที่ขึ้นอยู่ทางด้านมุมซ้ายนี้นะคะ หรือค้นหาได้จากเบอร์โทรศัพท์ 0869990483 ได้สำหรับวันนี้เรามาเริ่มกันเลยค่ะ มาค่ะสำหรับดวงในช่วงปี 2565 ของชาวราศีกุมนะคะสำหรับการพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะ จะเป็นการพยากรณ์แบบภาพรวมโดยตลอดทั้งปีเลยนะคะ ซึ่งจะแบ่งการพยากรณ์ออกเป็น2 section ใหญ่ๆนะคะ ทางด้านซ้ายมือเนี้ยจะเป็นเรื่องราวนะคะ 12 เรื่อง 13 ใบนะคะ ในชีวิตของคุณรอบๆด้านนะคะนะว่าหลักใหญ่ใจความแต่ละด้านของคุณนะชีวิตจะเป็นยังไงบ้าง ส่วนทางด้านขวามือนะคะ จะเป็นเรื่องสำคัญในแต่ละเดือนของคุณนะ เรียกว่าเป็นดวงช่วงแต่มกราคมกุมภามีนาเรื่อยไปจนกระทั่งถึงเดือนธันวาตลอดทั้งปีเลยทีเดียวนะคะถามจะตบท้ายด้วยเรื่องของการโยกย้ายของดวงดาวบนท้องฟ้านะคะ อีกนิดนึงนะคะ ในช่วงท้ายๆนะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับไพ่ประจำตัวคุณใบแรกนะคะ คุณได้ไพ่ Ace of Pentacles นะคะ อาจารย์มองว่าปี 2565 นี้นะคะนะจะเป็นปีเรียกว่าปีทองปีแห่งโชคลาภต่างๆ นานา แล้วก็โอกาสดีๆต่างๆนะคะ จะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีกุมก็ว่าได้นะคะนะชนิดที่เรียกว่านั่งอยู่เฉยๆเนี่ยก็มีคนเอานั่นเอานี่เอาโชคลาภเอาช่องทางการเงินต่างๆนะเข้ามาให้คุณอยู่เรื่อยๆนะคะนะเป็นปีที่ถ้าหากว่าจะมีเรื่องของการถ้าหากว่าใครเป็นสายเสี่ยงนะคะหรือว่าสายลงทุนนะคะนะอาจจะเป็นแบบ คุณจะเสี่ยงใต้ดินเสี่ยงบนดิน หรือว่าจะเสี่ยงคริปโต หรือว่าจะหุ้นจะทองหรือจะอะไรก็ตามที อาจารย์มองว่าชาวราศีกุมปีนี้มีเกณฑ์เรื่องของการได้กำไรนะคะ เรียกว่าก้อนใหญ่เลยทีเดียวนะ ยิ่งคุณศึกษานะคะให้เวลากับเรื่องของการแบบการเรียนรู้นะคะ ในเรื่องของการลงทุนมากเท่าไหร่นะคุณก็จะยิ่งทำกำไรจากตลาดทุนได้มากเท่านั้นนะคะนะนี่เป็นแบบเรื่องที่ดีสุดๆเลยของชาวราศีกุมนะคะ ต่อมานะไพ่ในเรื่องของเงินเงินทองทองโดยตรงนะคะ อาจารย์ต้องบอกแบบนี้นะ คุณมีโชคลาภเข้ามาเรื่อยๆก็จริงนะคะ แต่ว่าเรื่องของรายรับนะคะ หรือว่าเงินที่มันจะเข้ามือมาเนี่ยนะ มันอาจจะไม่ได้รวดเร็วแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันทันทีนะคะนะ มันจะค่อยๆไหลมาเรื่อยๆเรื่อยๆตามจังหวะเวลาของมันนะคะนะใครที่มีเรื่องของแบบงานประจำส่วนตัวหรืออะไรก็ตามทีเนี่ย เวลาไปทวงเงินลูกค้านะคะนะหรือว่าจะเก็บเงินลูกค้าอะไรใดๆนะ มันมักจะมีเรื่องของการเลทการอะไรพวกนี้อยู่เสมอนะคะ หรือว่ามีเรื่องของการแบบทยอยจ่ายแบ่งจ่ายมาเป็นก้อนๆ ก้อนๆนะคะนะแต่ว่าอาจารย์มองว่ายังไงไงเขาก็จ่ายคุณครบแล้วเขาก็ให้คุณครบนั่นแหละเพียงแต่ว่าเรื่องของเงินทองเนี้ยมันอาจจะได้มาช้าบ้างอะไรบ้างเท่านั้นเองนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสหชานะคะ เรื่องของสังคมเพื่อนฝูงคนรอบข้างนะคะนะคุณได้ไพ่ Judgment นะคะ อาจารย์มองว่าชาวราศีกุมปี 65 นี่นะดูเหมือนว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นประเด็นสำคัญสำหรับคุณแหละ คุณอาจจะมีเพื่อนใหม่สังคมใหม่นะคะนะหรืออาจจะเป็นคนที่เรียกว่าเป็นกลุ่มคนที่แบบถูกเหมือนถูกกำหนดมาให้พบกับคุณนะคะ หรือว่าถูกกำหนดไว้ให้คุณอาจจะต้องเข้าไปทำความรู้จักนะคะนะต้องไปมีความรู้ต้องไปแบบสุงสิงอยู่กับคนแบบกลุ่มนี้นี้นี้เนี่ยนะคะนะเรียกว่าค่อนข้างชัดเจนมากๆนะคะนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเป็นไปได้ก็คือบรรดาเพื่อนเก่านะคะหรือว่าคนที่เคยสนิทกันแล้วห่างหายกันไปเนี่ยปี 65 นะคะมันจะมีการกลับมารียูเนียนกันกลับมาเจอกันอีกครั้ง คนที่ไม่เคยคิดว่าคุณจะได้กลับมาเจอหน้ากันอีกคุยกันอีกนะคะเขาจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพพันธุนะคะ Ten of Wands นะคะปีนี้นะคะเรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์บ้านช่องห้องหอความรับผิดชอบต่างๆภายในครอบครัวจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างหนักสำหรับคุณนะคุณจะมีภาระเยอะขึ้นอะไรขึ้นนะคะ สมาชิกภายในครอบครัวบางคนนะคะอาจจะเหมือนเรียกว่าเหมือนเขาอาจจะขาดรายได้นะคะหรือว่าเรื่องของแบบตกงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้คุณอาจจะต้องแบบไปอุ้มเขาไว้อีกคนนึงนะ ทีนี้นะคะระวังให้ดีนิดนึงค่ะเวลาทำงานบ้านนะชาวราศีกุมเนี่ยนะคุณจะไปยกไปแบกไปเรียกว่าไปกวาดไปถูอะไรนะดูสังขารตัวเองหน่อย ระวังจะปวดหลังปวดขาได้จากการทำงานบ้านนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพปุตตะนะคะ Two of Pentacles นะคะปีนี้นะคะนะใครที่มีลูกหลานบริวารก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าเขาอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะบางทีคุณก็เดาไม่ถูกคิดไม่ออกเหมือนกันตามไม่ค่อยทันว่าเอ๊ะมันอารมณ์ไหนไปบางวันคุยกับมันมันก็ดีๆบางวันคุยกับมันเนี่ยมันก็แวดใส่อะไรอย่างเงี้ยนะคะนะแล้วก็ใครที่มีลูกน้องมีบริวารนะคะช่วงนี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนหน้านะเดี๋ยวมันก็เข้าเดี๋ยวมันก็ออกนะคะนะคุณอาจจะเปลี่ยนลูกน้องมีการแบบโรเตทกันระหว่างแผนกอะไรพวกนี้เยอะนะคะลูกหลานบริวารคุณนะคะถ้าหาเงินเองแล้วอะไรแล้วช่วงนี้เขาจะตึงๆมือหน่อยนะเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองนะคะถ้าช่วยได้ก็ช่วยเขานิดนึงก็แล้วกันนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพอรินะคะคุณได้ไพ่ Hermit นะปีนี้ชาวราศีกุมนะดูเหมือนว่าคุณจะมีเรียกว่ามีอุปสรรคมีศัตรูมีคู่แค้นคู่อาฆาตอ่ะเป็นคนที่ประเภทที่แบบเป็นนักบวชอ่ะนะคะคุณอาจจะมีศัตรูเป็นพระเป็นอะไรพวกนี้ก็ได้นะรวมไปจนกระทั่งถึงใครที่ยังเรียนอยู่นะคะปี 65 จะเป็นปีที่บางทีคุณจะคุยกับที่ปรึกษาคุยกับอาจารย์เนี้ยไม่ค่อยรู้เรื่องหรือว่าเขามักจะเข้ามาขัดขวางสิ่งที่คุณกำลังจะทำเสนอโปรเจกต์เสนอ thesis อะไรไปนะโหคุณแบบถูกปัดตกแบบชนิดที่เรียกว่า คือไม่เหลือหน้าไม่เหลืออะไรเลยอะนะคะนะจะเป็นปีที่คุยกับที่ปรึกษาหรือว่าอาจารย์ต่างๆเนี่ยค่อนข้างยากนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพปัตตนินะคะ เรื่องของความรัก คนโสดนะคะ Six of Wands แบบนี้นะคะอาจารย์มองว่าอาจจะมีคนที่เป็นแบบเพื่อนร่วมงาน คนที่เคยช่วยเหลืองานการงานการ หรือว่าคนที่เคยเป็นเพื่อนกันมาเนี่ยเข้ามาจีบนะคะ แล้วเขาก็จะเข้ามาในแบบฟอร์มของแบบของการให้ความช่วยเหลือ การมาอุ้มชู การมาสนับสนุนการงานของคุณนะคะนะแต่อาจารย์มองว่าเขาไม่ได้มาจีบคุณแบบกระโตกกระตากอะไรหรอกเหมือนแบบฟอร์มเข้ามาเป็นเพื่อนเข้ามาซี้เข้ามาสนิทแบบเนี้ยนะคะ ส่วนคนที่แต่งงานแล้วหรือว่ามีแฟนกันแล้วเป็นแฟนกันแล้วนะคะ6ไม้เนี่ยหมายถึงว่าเรื่องของ สัมพันธภาพระหว่างคุณทั้งคู่นะอาจารย์มองว่ามันค่อยเป็นค่อยไปอ่ะมันค่อนข้างราบรื่นนะคะมันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากนักนะคะนะส่วนใหญ่คุณทั้งคู่ก็จะมีการคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการงานหรือว่าเรื่องของการความก้าวหน้านะคะบางทีบางคู่อาจจะมีลักษณะของการแบบชวนกันไปสอบข้าราชการอะไรแบบนี้นะคะขึ้นมาด้วยนะคะนะไม่ค่อยหวือหวาอะไรสักเท่าไหร่ ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีคนคุยนะคะ Six of Wands นะคะอาจารย์มองว่าคุณน่าจะมีคนเข้ามาคุยเพิ่มนะคะนะเผลอๆอาจจะหลายคนพร้อมๆกันแล้วก็เป็นคนในแวดวงสังคมเดียวกันหรือว่ารู้จักคุณนะคะผ่านการเรียนผ่านการงานอะไรเงี้ยนะคะรู้จักกันมาอยู่แล้วแหละนะคะ โอเคสำหรับไพ่ในภพมรณะนะคะเรื่องของสุขภาพร่างกายคุณได้ไพ่ The World นะคะไพ่ใบนี้นะคะดูเผินๆคุณอาจจะดูเหมือนแข็งแรงแต่จริงๆแล้วชาวราศีกุมต้องระมัดระวังในเรื่องเกี่ยวกับโรคของระบบประสาทนะคะโรคระบบสมองอะไรต่างๆคุณอาจจะรู้สึกแบบร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่งแขนขามันชามันปวดแล้วมันก็ชานะคะหรือบางทีก็รู้สึกแบบเหมือนกับว่ามันทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะคะอันนี้คุณต้องควรที่จะไปตรวจเกี่ยวกับเรื่องของระบบประสาทอะไรต่างๆนะคะอาจจะมีอาการแบบกระดูกทับเส้นนะคะไม่ได้ปวดมากเพียงแต่เหมือนกับแบบแขนขาหรือว่าศีรษะทำงานได้ไม่ปกติสายตามองได้แบบไม่ชัดอะไรแบบนี้นะคะนะให้สงสัยไว้ก่อนเลยว่าอาจจะเป็นที่โรคระบบประสาทนะคะนะใครที่อ้วนน้ำหนักเกินนะคะนะบริโภคแต่แป้งคาร์โบไฮเดรตไขมันของหวานอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของโรคระบบสมองอะไรพวกนี้ไว้ด้วยนะคะเส้นเลือดในสมองอะไรอย่างเงี้ยนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสุภา Eight of Pentacles นะคะนะดูเหมือนว่าช่วงนี้นะคะปี 2565 เนี่ยผู้ใหญ่จะป้อนงานให้คุณแบบชนิดที่หัวไม่วางหางไม่เว้นเขาไม่ปล่อยให้คุณว่างสักวินาทีเลยทีเดียวนะคะนะเดี๋ยวก็ส่งโปรเจกต์มาพอเห็นทำอันนึงเสร็จแล้วก็ส่งอันใหม่มาให้อะไรอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆนะคะแต่ถ้าใครที่ทำกิจการส่วนตัวนะคะนะปีนี้ผู้ใหญ่จะเป็นช่องทางในเรื่องของการงานใหม่ๆมาให้คุณนะคะนะเรียกว่าเมื่อไหร่ที่คุณแบบขาดงานงานขาดมือนะวิ่งไปหาเจ้านายเก่าลูกค้าเก่านะคะคนเคยช่วยเหลือกันมาเขาจะกลับมาหรือว่าโยนงานให้คุณอีกครั้งนะคะนะเรียกว่าคือผู้ใหญ่จะเป็นแหล่งเงินแหล่งทองอีกแหล่งหนึ่งของคุณเลยก็ว่าได้นะคะในปี65นี้นะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของเงินเงินทองขออภัยค่ะเรื่องของการงานนะคะ Queen of Cups นะคะอาจารย์มองว่าปีนี้การงานมีโอกาสที่คุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปนั่งในตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเป็นที่ปรึกษานะคะนะหรือว่าเรื่องของแบบงานที่เราจะต้องแบบเหมือนไปดูแลคนอื่นอีกทีนึงอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ลงมือทำเองนะคะนะแต่เราจะต้องไปควบคุมดูแลความเรียบร้อยนะคะนะบางคนก็อาจจะได้ทำงานแบบใกล้ชิดกับลูกค้ามากขึ้นนะคะมีการดูแลเรื่องของความต้องการเรื่องของอะไรพวกนี้นะคะนะใครที่เป็นหมอเป็นจิตแพทย์นะคะนะหรือว่าเป็นเรียกว่าทำงานเป็นอาจารย์เป็นที่ปรึกษานะคะอะไรใดๆก็ตามทีช่วงนี้จะมีแต่คนเข้ามาวิ่งเข้าหาคุณนะคืออยากได้เรื่องของแบบคำแนะนำอยากได้เรื่องของแบบอยากจะมาปรับทุกข์ด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะค่อนข้างตลอดทั้งปีเลยนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของโชคลาภนะคะคุณได้ไพ่ The Magician นะคะชาวราศีกุมมีโชคลาภนะบอกไว้เลยนะคะแถมเป็นโชคลาภจากช่องทางใหม่ๆด้วยนะคะถ้าหากว่าก่อนหน้านี้ปีก่อนๆนะคุณอาจจะไม่ได้เคยเสี่ยงทางช่องทางนี้นะคะอาจารย์มองให้คุณลองเปิดตลาดใหม่นะคะหรือว่าลองไปเสี่ยงใหม่กับแอปใหม่กับอะไรใหม่ๆดูนะคะนะมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภแต่อันนี้ไม่ใช่ว่าชี้โพรงให้กระลอกให้คุณไปติดพนันหรืออะไรพวกนี้นะต้องบอกเลยนะว่ามันเป็นเรื่องของแบบคุณต้องบริหารจัดการความเสี่ยงตรงนี้เอาเองนะคะไม่ใช่ทุ่มไม่ได้บอกว่าคือมีโชคแล้วคุณจะไปทุ่มสุดตัวขายบ้านขายรถอันนี้ก็ไม่ใช่นะคะ โอเค มีอีกนิดนึงนะคะ Magician ขึ้นมาในภพลาภะแบบนี้มันหมายถึงด้วยว่าคุณต้องเรียกว่า ต้องพูดจาดีๆนะคะนะคุณมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภจากคำพูดของตัวคุณเองพูดดีได้ของดีนะคะพูดแย่ๆก็อาจจะเสียสิ่งที่มีไปได้เหมือนกัน ต่อมานะคะไพ่ในภพวินาศนะคะ Eight of Cups นะคะนะชาวราศีกุมอาจจะมีเรื่องฉุกละหุกต้องเดินทางต้องไปไปมามาต้องย้ายงานต้องเปลี่ยนที่ต้องทิ้งโปรเจกต์นะคะนะหรือมีเรื่องที่แบบสมมติคือเกิดอะไรขึ้นมาแล้วคุณอาจจะต้องแบบทิ้งของเดิมไปแล้วคุณก็ต้องวิ่งไปหาของใหม่ทันทีแบบนี้นะคะนะดังนั้นชาวราศีกุมนะคะปีนี้อาจจะต้องทำใจว่าคุณอาจจะเจอกับเรื่องของภาวะที่ไม่แน่นอนในเรื่องของภารกิจเรื่องของการงานหรือเรื่องของที่อยู่อาศัยอยู่บ้างนะคะนะเรียกว่าเก็บกระเป๋านะแพ็คกระเป๋าเตรียมไว้เลยก็ได้นะคะอาจจะมีเกณฑ์เรื่องของแบบอยู่ๆวันนี้นอนบ้านคืนพรุ่งนี้ก็ต้องไปนอนที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเข้ามาอยู่เรื่อยๆไพ่ประจำตัวคุณใบกลางนะคะจะบอกภาวะของคุณในปีนี้นะคะ Queen of Swords นะชาวราศีกุมเนี่ยปีนี้จะเป็นปีที่คุณค่อนข้างเรียกว่ามีเรื่องหงุดหงิดหัวเสียได้ง่ายเข้ามาอยู่บ่อยๆนะคะนะแล้วก็มักจะโดนความกดดันนะคะจากผู้ใหญ่เพศหญิงอะนะคะเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะปีนี้คุณจะอารมณ์ไม่ค่อยมั่นคงนะคะคนอื่นจะไม่ค่อยชอบเข้าหน้าคุณสักเท่าไหร่เพราะว่าโมโหแรงปากร้ายนะคะบางทีก็แซะแรงอะไรอย่างเงี้ยนะ ทีนี้นะคะไพ่ใบนี้เนี่ยอาจารย์เปิดขึ้นมานะคะเพื่อเป็นคำแนะนำให้ชาวราศีกุมในปี 65 นะคะนะคุณได้ไพ่ Library นะคะ Take control of your own narrative นะ อย่างที่บอกไปนะคะนะไพ่ความหมายเดียวกันนี้คล้ายๆกันเนี้ยปรากฏขึ้นมาแล้วในภพลาภะนะคะ ปีนี้นะคะคุณต้องควบคุมสิ่งที่คุณพูดนะคะ ทั้งคำพูดที่ออกมาทางปาก แล้วก็คำพูดที่อยู่ภายในใจนะคะนะคุณพากเสียงอะไรไว้กับให้ตัวเองได้ยินน่ะหรือว่าให้ตัวเองอ่ะรับรู้อ่ะชีวิตของคุณอ่ะมันจะถูกครบกำหนดหรือควบคุมไปตามนั้นนะคะ คุณดังนั้นนะคะ คุณอยากได้อะไรดีๆอยากให้มีชีวิตที่ดีกว่าเดิม อยากให้ชีวิตก้าวหน้ากว่าเดิม พูดคำดีๆบอกตัวเองนะคะนะพูดว่าตื่นเช้ามานะคะว่าวันนี้เป็นวันที่สดใสเป็นวันที่สำเร็จเป็นวันที่ราบรื่นทุกสิ่งทุกอย่างนะอาจจะดูเหมือนแบบโลกสวยเกินไปหน่อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่อาจารย์ก็มองว่านี่เป็นคำแนะนำของคุณนะคะนะชาวราศีกุมนะคะ ปีนี้จะเป็นปีที่คุณเหมือนคุณคิดอะไรแล้วมันจะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันนะเหมือนคุณจิตไวมากนะคะนะดังนั้นพยายามควบคุมจิตใจหรือเรื่องของความคิดตัวเองให้ดี คุณคิดดีชีวิตคุณก็จะดีนะอันนี้พูดแบบนี้เลยนะคะนะ ต่อมานะคะนะมาทาง part ขวามือบ้าง อันนี้จะเป็นดวงในช่วงแต่ละเดือนของคุณนะคะ ว่าแต่ละเดือนตั้งแต่มกรายันธันวาคมเนี่ยจะมีเรื่องสำคัญอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ เริ่มกันที่ไตรมาสแรกนะคะ มกรากุมภามีนา ช่วงมกราคมนะคะ คุณได้ไพ่ Hanged Man นะคะอันนี้ต้องเตือนไว้เลยว่าคุณให้ระวังเรื่องของสุขภาพโรคติดต่อโรคติดเชื้ออะไรทั้งหลายนะคะนะแหมหลังปีใหม่เราก็อยากจะรื่นเริงบ้างเนอะแต่ทีนี้ก็ต้องระวังตัวเองให้ดีนะคะ ต่อให้คุณไม่ไปติดโรคอะไรที่เขาระบาดกันคุณก็อาจจะติดเชื้อนะคะนะเช่นเชื้อราเชื้อแบคทีเรียอะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งมันเป็นเชื้อที่แบบรักษายากนะคะ กว่าจะหายก็นานอะไรก็นานด้วยนะคะ บางคนจะมีอาการแบบปวดหัวเรื้อรัง เป็นไมเกรนเรื้อรังอะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะกุมภาพันธ์นะคะนะ Nine of Swords นะคะ เดือนนี้คุณจะแหมเรียกว่า หัวร้อนเก่งจังเลยอ่ะ มีใครมาพูดคำสองคำคุณก็พร้อมจะบวกพร้อมกับไฟกับเขาแล้วนะคะ บางทีเขาก็ยังไม่ได้ทำอะไรคุณเลยนะคุณบวกใส่เขาก่อนละนะคะนะระวังมีปัญหามีปากเสียงกับคนรอบข้าง แล้วก็จะมีเรื่องของการเดินทางแบบฉุกละหุกฉับพลันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เข้ามาอยู่บ่อยๆนะ มีนาคมนะคะ Knight of Cups นะคะ มีนาคมคุณจะใจเย็นลงแล้วนะคะนะจะเป็นช่วงเวลาที่คุณค่อนข้างแบบเรียกว่า ใจร่มๆนะบางคนจะมีความรักมีคนคุยเข้ามาขอคุยด้วยในช่วงเดือนมีนาคมนี้แหละ และทำให้คุณเรียกว่าค่อนข้างแฮปปี้อยู่พอสมควรเลยนะ ไตรมาสที่2นะคะเมษายนนะคะคุณได้ไพ่ Hierophant นะคะชาวราศีกุมนะช่วงสงกรานต์อะไรก็ตามนะคะหรือว่าในเดือนเมษายนนี่แหละคุณจะมีเรื่องของการทำบุญนะคะทำบุญใหญ่ไปทำสังฆทานหรือว่าไปวัดไปวาไปปฏิบัติธรรมไปต่างจังหวัดนะไปเที่ยววัดต่างๆนะไปเจอพระเจอครูบาอาจารย์นะเรียกว่าแทบตลอดทั้งเดือนนะคะนะแม้ว่าจะเป็นช่วงนอกเทศกาลเนี่ยคุณก็จะมีโอกาสเรียกว่าได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่หรือว่าได้ทำงานกับผู้ใหญ่นะคะเรียกว่าบ่อยทั้งเดือนเลยทีเดียว พฤษภาคมนะคะ Ten of Pentacles นะคะอาจารย์มองว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณจะได้จับงานใหญ่มูลค่าสูง หรือได้ดูแลงบประมาณ มรดกนะคะ หรือว่าเงินทองก้อนใหญ่ หรือว่ามีการดีลกันเกี่ยวกับเรื่องของแบบทรัพย์สินเงินทองบ้านครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้น มิถุนายนนะคะ Queen of Wands นะคะอาจารย์มองว่าเดือนมิถุนายนคุณจะสุขภาพแข็งแรงขึ้นก็จริง แต่ว่าคุณก็จะหาเรื่องใส่ตัวอยู่บ่อยๆนะด้วยการแบบไปช่วยเหลือคนนั้นคนนี้นะคะ ช่วยงานเขาอะไรเขาใครมาไหว้วานอะไรคุณก็วิ่งออกไปช่วยเขาหมดเลยนะคะนะจะเป็นเดือนที่คุณจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับตัวเองสักเท่าไหร่เพราะมัวแต่ยุ่งกับเรื่องของชาวบ้าน <laughs> นะคะ ต่อมาไตรมาสที่3นะคะครึ่งปีหลังกันแล้วนะเดือนกรกฎาคม Seven of Swords นะกรกฎาคมต้องเป็นเดือนที่คุณจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของแบบทรัพย์สินต่างๆนะคะนะระวังของหายเงินหายนะคะนะโดนแทงข้างหลังนะคะโดนเรียกว่าอยู่ๆก็เจ้านายก็ทำปั้นปึ่งใส่นะคะเหมือนแบบเขาฟังคนอื่นมาเป่าหูเรื่องเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีคนแบบไม่ค่อยประสงค์ดีเท่าไหร่อยู่รอบๆตัวก็เป็นเดือนที่คุณต้องระวังตัวมากเป็นพิเศษ เดือน 8 นะคะ สิงหาคมนะคะนะ Knight of Pentacles นะคะอาจารย์มองว่าเดือนนี้คุณจะเริ่มนิ่งๆลงแล้วนะเรียกว่าทำอะไรก็จะไม่ค่อยวู่วามจะมีสติมากขึ้นนะคะแล้วก็จะเป็นเดือนที่คุณเหมือนแบบจะหันมาใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนหรือว่าหาช่องทางการลงทุนใหม่ๆนะคะ เดือน 9 นะคะ Four of Swords นะคะอาจารย์มองว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนอีกเดือนหนึ่งที่คุณจะต้องระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายคุณสุขภาพคุณจะไม่ค่อยแข็งแรงเต็มร้อยนะคะนะเหนื่อยง่ายอะไรง่ายนะคะบางวันอาจจะต้องแบบลาหยุดงานนอนพักอยู่บ้านอะไรอย่างนี้เลยแล้วก็จะเป็นช่วงเวลาที่แบบเหมือนโปรเจกต์ต่างๆงานต่างๆคุณจะเข็นไม่ค่อยขึ้นสักเท่าไหร่นะคะนะแล้วคุณทำอะไรไม่ได้ด้วยคุณทำได้แค่รอเวลาอย่างเดียวนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในช่วงไตรมาสสุดท้ายนะคะนะคุณได้ Six of Swords ในเดือนตุลาคมนะคะนะเนี่ยเรื่องของการเดินทางจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลานี้นะคะระวังเรื่องของแบบ อุทกภัยภัยทางน้ำนะคะหรือว่าแม้แต่คุณไม่ไปไหนก็ตามก็ระวังในบ้านจะน้ำท่วมนะคะนะก๊อกรั่วนะอ่างแตกอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะแล้วก็ระวังว่าอาจจะเกิดโรคภูมิแพ้ผื่นคันขึ้นนะคะนะในช่วงเดือนตุลาคมนะน้ำมันหลากน้ำมันเยอะนะคะอากาศมันก็ชื้นมากด้วยนะคะนะเงินทองอะไรต่างๆที่คุณรอคอยนะคะนะช่วงเดือนตุลาคมอาจจะอืดๆช้าๆนิดนึงเพราะว่าไพ่มันชนกับวงแรกนะคะในเรื่องของเงินทองพอดีนะคะนะแต่อาจารย์มองว่าถึงจะช้าแต่มันก็ชัวร์แต่มันก็มานะคะไม่ต้องหัวร้อนไปนะ ต่อมานะคะไพ่ในช่วงเดือนพฤศจิกายน Eight of Wands นะคะนะอาจารย์มองว่าไพ่ใบนี้บอกว่าจะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาอีกแล้วนะคะแถมเป็นการเดินทางชนิดที่แบบค่อนข้างปุบปับฉับพลันเหมือนกันการงานการเงินอะไรต่างๆนี่เริ่มขยายตัวมากขึ้นแล้วก็ขยายตัวภายในไปเป็นไปในเชิงบวกนะเดือนพฤศจิกายนคุณอาจจะต้องมีเรื่องของการทำ to do list หรือว่าทำเรื่องของจดเรื่องของขั้นตอนการทำงานอะไรต่างๆเอาไว้เพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันเกิดขึ้นพร้อมๆกันระวังอาจจะเรียกว่าผิดพลาดตรงนั้นลืมตรงนี้อะไรได้ง่ายนะคะ เดือนสุดท้ายนะคะคุณได้ไพ่เดวิลนะคะธันวาคม มีโอกาสที่จะมีความรักเข้ามาเกิดขึ้นอีกครั้งแล้วล่ะเพียงแต่ว่าต้องระวังนิดนึงว่าคนที่เข้ามาเนี่ยมันจะเป็นคนประเภทที่แบบนะมันเจ้าชู้อ่ะมันคุยหลายคนมันมีเยอะนะคะนะแล้วก็เรื่องเงินเงินทองทองต้องระวังให้ดีอาจจะโดนหลอกโดนอะไรได้คนที่เข้ามาหาเราในช่วงใกล้ๆปีใหม่อะเนาะก็ ระวังไว้ว่าเขาเข้ามาแบบเรียกว่าไม่ได้บริสุทธิ์ใจสักเท่าไหร่นะคะหวังผลประโยชน์อะไรจากเราก็เยอะด้วยนะคะมาค่ะต่อกันอีกนิดนึงนะคะสำหรับการเคลื่อนที่ของดวงดาวนะคะบนท้องฟ้านะคะในช่วงปี 2565 นะคะนะสำหรับปี 65 นี้นะคะนะดาวใหญ่ๆนะดาวพฤหัสดาวราหูดาวเสาร์นะคะนะเดี๋ยวอาจารย์จะทายตามนี้ก็แล้วกันนะคะช่วงหลังเมษายนเป็นต้นไปแล้วนะคะนะหลังสงกรานต์นั่นแหละดาวพฤหัสกับดาวราหูนะคะนะจะย้ายราศีนะคะนะตัวดาวพฤหัสเองนะคะซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนเกี่ยวกับลาภะนะคะนะแล้วก็ภพกดุมภะของคุณเนี่ยจรเข้าสู่ราศีมีนนะคะนะมีคุณภาพเป็นเกษตรในราศีมีนด้วยนะคะนะแล้วก็ประกบกับดาวอาทิตย์นะคะนะที่รออยู่แล้วนะคะดังนั้นนะคะต้องบอกเลยว่าหลังสงกรานต์เป็นต้นไปชาวราศีมีนนะคะเรื่องเงินเงินทองทองของคุณนะยังคงมีความโชคดีอย่างต่อเนื่องนะคะนะปีที่แล้วก็ว่าดีแล้วนะคะปีนี้ก็ยังคงดีอยู่ต่อไปนะคะนะใครที่มีช่องทางรายได้อะไรต่างๆมีโอกาสที่จะได้รับรายได้อย่างสม่ำเสมอมากขึ้นนะคะนะเผลอๆอาจจะเพิ่มช่องทางการทำงานหรือว่าช่องทางการหาเงินนะเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะนะเรียกว่าคือมาทั้งโชคนะมาทั้งของที่ได้ง่ายๆมาของใหม่มาของเก่าก็ยังอยู่นะคะนะเรื่องการเงินแทบจะไม่ต้องเป็นห่วงอะไรเลยทีเดียวสำหรับคนราศีกุมนะคะ ดาวราหูนะคะก็จะย้ายเข้ามาสู่ภพสหัชชะนะคะตั้งแต่ประมาณเดือนมีนาคมเป็นต้นไปแล้วนะคะนะจากก่อนหน้านี้นะคะดาวราหูอยู่ในภพพันธุเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าเรื่องของแบบบ้านช่องห้องหอหรือสัญญาอะไรต่างๆจะมีความวุ่นวายนะคะบางคนอาจจะวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายอะไรพวกนี้ด้วยนะแต่พอมีนาคมเป็นต้นไปแล้วนะคะนะดาวราหูย้ายเข้าราศีเมษแล้วเนี่ยนะคะนะ ชีวิตของคุณนะคะนะจะเรียกว่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของแบบการออกสังคมนะคะนะการพบเจอคนใหม่ๆนะคะมากขึ้นนะคะถามสังคมที่จะเข้าไปเจอเนี่ยจะเป็นสังคมชนิดที่คุณจะเจอแต่คนเก่งๆคนฉลาดฉลาดคนที่แบบเรียกว่าขยันหาเงินหาทองหรือว่ามีไอเดียใหม่ๆอยู่เสมอนะคะเพราะดาวราหูเนี่ยมันจรเข้ามาที่ราศีเมษเนี่ยมันก็จะมา เจอกับดาวมฤตยูพอดีนะคะนะแล้วในช่วงเมษายนเป็นต้นไปก็จะมีทั้งดาวเกตดาวพุธนะคะนะเรียกว่ามาลุมมาตุ้มกันอยู่ในสภพสหชากันเลยทีเดียวดังนั้นนะคะนะเมษาเป็นต้นไปคุณจะพบว่าคุณจะไม่เหงาอีกต่อไปแล้วล่ะชาวราศีกุมนะคะจะมีเกณฑ์ที่จะได้พบเพื่อนใหม่ได้เจอคนหน้าใหม่ๆจากสังคมคนรอบข้างนะคะนะอาจจะได้แบบคบกับใครแบบที่แบบมีโปรไฟล์ที่แบบโอ้โหแตกต่างไปมากๆเลยไม่เคยเจอมาก่อนนะคะนะแล้วก็ฉลาดในการพูดฉลาดในการคิดมีไอเดียอะไรใหม่ๆมากมายด้วยนะคะนะแล้วอาจารย์มองว่าคุณก็จะมีชีวิตที่แบบเหมือนแบบ เรียกว่าขึ้นขึ้นลงลงนิดนึงนะคะนะแต่ว่ามันก็เป็นไปในเชิงบวกนะคือคุณจะค่อนข้างแบบรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ happy อะนะคะที่จะได้เจอคนแบบนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยดาวเสาร์นะคะนะยังจรอยู่ในราศีมังกรนะคะภพวินาศของคุณนะคะนะดังนั้นชาวราศีกุมนะคะมีความเป็นไปได้ก็คืออาจจะมีความรู้สึกหรือว่ามีเรื่องของแบบเหตุการณ์ที่มันเหมือนเป็นคลื่นใต้น้ำนะคะเป็นแรงกดดันแบบลึกๆหรือว่าแรงกดดัน แบบชนิดที่คุณไม่สามารถบอกใครได้นะคะเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆนะคะนะแล้วทีนี้นะมันก็อาจจะทำให้คุณเกิดความเครียดนะคะนะได้ง่ายนะอันนี้เน้นๆเลยนะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของความก้าวหน้าความมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยนะคะต่อให้คุณมีเงินมีทองอะไรเท่าไหร่ก็ตามทีเนี่ยชาวราศีกุมนะแหมมันก็น่าหยิกอยู่เหมือนกันตรงที่คุณจะรู้สึกเหมือนว่าเท่าไหร่ก็ไม่พอเท่าไหร่ก็รู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยอยากได้อีกอ่ะยังอยากได้มากมากกว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีบ้านแล้วมีรถแล้วก็ไม่พอใจอ่ะคืออยากจะซื้อหลังใหญ่กว่านี้นะคะหรือว่าอยากจะมีในสิ่งที่แบบทำให้แบบชีวิตมั่นคงกว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะแล้วก็กดดันตัวเองเว้ย ดูสิความเครียดเกิดขึ้นก็เพราะตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะ โอเคนะจบไปแล้วสำหรับดวงในช่วงปี 65 ของชาวราศีกุมนะคะแม่นไม่แม่นอะไรยังไงนะคอมเมนต์กันมาด้านล่างได้นะคะหลังจากนี้ไปทุกเดือนนะคะอาจารย์ก็จะมาอัปเดตดวงชะตาแบบนี้นะคะให้คนทั้ง 12 ราศีฟังหมดเลยนะคะนะก็ถ้าไม่อยากพลาดก็กด Subscribe กดติดตามเอาไว้กันละกันนะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทาง LINE ID นี้เลยนะคะนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย